กลุ่มอยากจะมีบ้านหลังใหม่นี่เราพูดถึงเรากำลังจะซื้อบ้านใหม่กำลังจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ หรืออยากจะสร้างให้เอาไว้เป็นเรือนหอนะคะ สร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันจะมีต้นทุนเรื่องของค่าวัสดุ เรื่องของค่าคนงานต่างๆเออถ้าเราไปจ้างบริษัทใหญ่ทำไมถึงแพง เพราะว่าบริษัทใหญ่ๆเขาการันตีนะคะคำว่าการันตีนะคะก็คือการันตีคุณภาพในการสร้างบ้าน บ้านราคาหลัง สิบ ล้านนะสมมตินยกตัวอย่าง สิบ ล้าน กับราคาหลังละ หนึ่ง ล้าน จริงๆแล้ววัสดุเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ทำไมถึงสามารถสร้างราคาที่แตกต่างกันได้ นั่นก็เพราะว่าค่า ConstructionFee นี่แหละค่ะ branding สร้างแบรนด์สินค้าแบรนด์บริษัท corporate brand นะคะ เราก็ทำให้ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าเนี่ยเชื่อมือเชื่อมั่นที่จะจ้างบริษัทบริษัทนี้สร้างบ้านให้ ทีนี้ไอ้ค่า ConstructionFee ของบริษัทเนี้ยเขาอาจจะคิดถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ราคา สิบ ล้านบาทเขาเราอาจจะต้องจ่ายให้เขา สาม ล้านบาท นาย A คิดสเกลสร้างบ้านในแบบเดียวกันเลยนะ แต่ว่าเขาจะได้ค่า fee ของเขาเนี่ยอาจจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเป็นเพราะว่าความรับผิดชอบชื่อเสียงของตัวเขากับของบริษัทมันต่างกัน การรับประกันสินค้า ความน่าเชื่อมือน่าเชื่อใจก็ต่างกัน อันนี้ก็คือค่าราคาที่มันเป็นค่า fee แล้วกัน บริษัทเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็คนค่าคนงานของเขา บริษัทสร้างบ้านอาจจะมี หนึ่งร้อย คน ในขณะที่ผู้รับเหมานาย A มีแค่ ห้าถึงสิบ คนเป็นต้น เพราะฉะนั้นราคาพวกหักค่าหัวคิว ค่าจ้างแรงงานต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างต่างกัน แต่ว่าแล้วแต่งบประมาณนะคะว่าคุณเนี่ยมีงบประมาณให้กับบริษัทที่ต้องราคาสูงมากๆเลย เขาสามารถชาร์จราคาสร้างบ้านได้ถึง สิบ หลัก สิบ หลักร้อยล้านได้ ในขณะที่ถ้าเรามีงบประมาณจำกัด เราก็ใช้ผู้รับเหมานาย A นั่นแหละค่ะ